ตอนนี้เกก็ฉีดใต้ตาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เกรู้สึกว่าใต้ตาเกดูอิ่มฟูแล้วก็สดใสขึ้นมากๆเลยค่ะ จากที่เคยใต้ตาคล้ำแล้วก็ลึกนะคะ ตอนนี้ก็คือรู้สึกมั่นใจแบบสุดๆเลยค่ะ ต้องถ่ายงานตลอดแต่ว่าเกไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ คือเกเป็นกังวลที่ใต้ตามากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่งหน้ายากมาก กลบเท่าไหร่ก็คือกลบไม่มิดเลยค่ะ จนเพื่อนแนะนำว่าลองมาฉีดใต้ตาดู แล้วเกก็ไปหาดูรีวิวนะคะ ว่าที่ไหนดีจนมาสะดุดกับรีวิวที่ Miel Clinic เลยค่ะ วันนี้คุณหมอแนะนำเกเติม Filler ตัว Restylane Vitallight นะคะ ปริมาณก็คือ สอง ซีซี เป็น Filler เนื้อละเอียดค่ะ ปรับใต้ตาให้สว่างขึ้น ผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ได้นาน หกถึงสิบสอง เดือนเลยค่ะ จะเห็นถึงความแตกต่างหลังทำเลยว่าใต้ตาเราดูตื้นขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็กำลังมองหาคลินิกที่คุณหมอมีประสบการณ์ แล้วก็เป็นคลินิกที่ดีนะคะ เกดแนะนำที่ Miel clinic เลยค่ะ